สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันเนาะสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยนะครับผมช่องของเด็กผีสายอวย วันนี้ครับเพื่อนๆเรามาพูดถึง <laughs> ประเด็น ที่ ถามว่าเป็นประเด็นร้อนไหมสำหรับตัวผมเองก็แอบนิดนึงนะแอบนิดนึงนะครับผมสำหรับประเด็นที่ กานาโชนะครับผม มันมีจังหวะหนึ่งอะในเกมที่ผ่านมาที่กาน่าแม่ง ไม่ใช่จังหวะหนึ่งสิสำหรับผมเองแม่งหลายจังหวะมากนะครับที่กาน่าแบบ คือด้วยความที่เขาเป็นดาวรุ่งผมก็เลยไม่แบบ ไม่อะไรกับเขามากแต่ก็มันก็จะมีแฟนบอลเนาะหลายๆคนที่ มันไม่ควรทำแล้วกันนะครับมันไม่ควรทำสำหรับช็อต หลายๆช็อตที่กาน่านะครับได้โชว์ออกมา มันเป็นจังหวะที่ไม่ดีแล้วกันมันเป็นจังหวะที่ไม่ดีของกานาโชในเกมที่ผ่านมานะครับสำหรับ ตัวผมเองแล้วก็สำหรับตัว แฟนบอลหลายๆคนเองเนาะคือมันเป็นจังหวะที่ไม่ควรทำมากๆนะครับ จังหวะแรกอยากจะพูดถึงครับมันจะมีจังหวะที่ แชร์ว่อนเลยในสื่อโซเชียลนะครับก็คือจังหวะที่ กาน่าหลุดมาฝั่งซ้ายครับแล้วก็อามัดเนาะนะครับผมคือแบบโล่งๆเลยตรงกลางนะครับแต่ว่ากานาโชไม่ส่ง กานาโชไม่ส่งอย่างที่ผมพูดไปครับคลิปก่อนเกมนะครับมันเป็นจังหวะที่ สำหรับตัวผมเองแม่งควรจ่ายเว้ยยังไงมันก็ต้องจ่ายเห็นเพื่อนว่างตรงข้างหน้ากำลังวิ่งสปรินต์เต็มตัวเลยแม่งต้องจ่ายแต่กาน่าไม่จ่ายครับ กาน่าไม่จ่าย นะครับ หลังจากนั้น มันใช่หลังจากนั้นไหมผมไม่ จำไม่ได้ดีเท่าไหร่คือแบบมันจะมีจังหวะที่นะคือกานาโชเสียบอลนะครับฝั่งซ้ายนี่แหละนะครับผมแล้วเขาไม่ตาม โดนคาซิมิโร่โวย มันน่าจะเป็นจังหวะต่อเนื่องกันนะถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นจังหวะต่อเนื่องกันที่เขาไม่จ่ายให้อามัด แล้วก็เสียบอลเลยแล้วก็ ไม่วิ่งกลับมาไล่บอลต่อ ก็คือแบบชะลอฝีเท้าไว้เลยอ่ะสุดท้ายคาซิมิโร่โดนใบเหลืองจากจังหวะนั้น แล้ว คาซิมิโร่โวยครับโวยหนักเลย โวยกานาโชนี่แหละนะครับเฮ้ยทำไมมึงไม่วิ่งวะน้องทำไมมึงไม่ตามวะน้อง มันเป็นจังหวะที่แบบสำหรับผมเอง passion คาเซแม่งมาเต็มว่ะความรู้สึกดีมากสำหรับผมนะคือผมไม่โทษไปที่กานาผมไม่โทษไปที่กานาโชเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองผมมองกานาโชยังเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะดาวรุ่งอยู่อ่ะมันยังไม่แบบใช่ อย่างแรดฟอร์ดเนี้ยผมด่าได้เต็มที่ครับถ้าจังหวะแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นกาน่าอย่างเงี้ยคือมันเพิ่งจะขึ้นมาปีนึง ปีหนึ่งกับอีกไม่กี่เกมอ่ะปีหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีปีนี้นะครับที่เขาได้รับโอกาสเป็นตัวจริงแบบยาวๆ ก็แน่นอนผมยังไม่อะไรกับกาน่ามาก ผมชื่นชมไปที่คาเซมิโร่แล้วกันนะครับ คือแบบไม่กล้าด่าน้องว่ะ ด่าแม่งเลย จังหวะแบบนี้มันควรทำยังไงบอกน้องมัน นี่แหละจังหวะที่แบบแฟนผีทุกคนแม่งอยากเห็น มี senior หนึ่งคนที่คอยคุมเด็ก มี senior หนึ่งคนที่คอยแบบพร่ำสอนเด็ก คาเซมิโร่ทำได้ แล้วก็บูโน่แฟร์นันด์นะครับผม ต่อมาก็คือแบบ <laughs> เหมือนโดนพี่ใหญ่คาเซด่าแล้วอ่ะ แล้วบูโน่มาปลอบต่อ จังหวะนี้คือแบบ happy สำหรับผมเองผม happy นะครับผมเพราะว่าโดนคาเซด่านะครับ ด้วยความที่แบบอยากให้ทีมมันดี อยากให้น้องมันเล่นได้มากกว่านี้ แล้วก็มีคนปลอบอย่างกัปตันบูโน่ดีนะสำหรับผมเองคือเป็นจังหวะที่ผม happy มากๆนะครับจังหวะที่ผม happy มากๆนะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องให้เราด้วยนะครับ อยากมีคลิปลงทุกวัน แต่ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรมากขอพูดถึงประเด็นของกานาโชแล้วกันนะครับ ก็อย่าไปโทษให้น้องมันมากนะครับ ผมก็มันยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับ ยังคอยเขาเรียกไงยังรอการแบบพุ่งทะยานให้มันมากกว่านี้แต่มันต้องด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างสำหรับผมเองนะต้องมีแบบรุ่นพี่ในสนามที่ดี มีโค้ชที่คอยฝึกสอนที่ดี มีสโมสรที่คอยเลี้ยงที่ดี มันต้องด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ก็มารอรุ้นว่ากานาโชจะไปถึงจุดฝั่งฝันที่เรียกว่าดาวเตะได้หรือเปล่า ต้องมารอลุ้นนะสำหรับในอนาคตยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องแบบนั้นแหละอย่างที่ผมพูดแหละคือมันต้องด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง แต่ณตอนนี้คือผมยังไม่โทษไปที่น้องมันครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ก็แน่นอนใครที่ดูจนจบคลิปครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องให้เราด้วย ชื่นชอบเรากดไลค์ครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามกดให้หน่อยนะครับ ไปทำงานแล้ว บ๊ายบาย